เหนือฟ้าเหนือฝนอยังมีโคติชิครับที่รอแหกกดธรรมชาติอยู่ซึ่งก็เรียกได้ว่าอาเซียนือฮากันเลยทีเดียวครับหลังจากทีมชาติไทยเราบุกกระหนำ่ำฟิลิปปินส์ไป3ต่อหนึ่งส่งผลให้ผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศเจอกับทีมชาติซีเรียและก็เป็น7ปีที่รอคอยครับที่จะสามารถคว้าแชมป์คิงครับได้ในปีนี้โดยที่การเล่นวันนี้เนี่ยเรียกว,ว่าลบภาพจำบอลไทยไปเลยซึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับหลานแตกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบอล ไทยเราแล้วมาเปิด2ข้อครับในเกมที่เราจะเจอกับซีเรียโอกาสเป็นแชมป์มีสูงมากขนาดไหนโดยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยครับหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะฟิลิปปินไปสต่อหนึ่งผ่านเข้าสู่รอบชิงชาเลิศฟุตบอลคิงครับครั้งที่50ไปเจอกับซีเรียทีมันดับ 92ของโลกนะครับตอนนี้เราขยับขึ้นมา98ของโลกแล้วซึ่งเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรพูดถึงกันเยอะมากครับทางรูปแบบการเล่นของไทยเราที่แตกต่างไปจากเดิมครับเหมือนกับว่าลบภาพจําบอลไทยเกมรุกเนี่ยเราฝังชิป AI ไปเลยครับว่าต้องเล่นแบบไหนส่วนเกมรับคู่หูมหาโหดคู่หูมหาปละไลอย่างเอลิสดอลเลาะกับโจานาห์เข็มดีก็เล่นกันได้เข้าเข้าใจดีเหลือเกิน โดยล่าสุดครับอาชีดแบบจุกๆอีกแล้วกลับมาดําแป้งนะครับให้บนัดกับทิมชาติไทย1ล้านบาทหลังจากที่เข้าชิงคิงคับได้โอ้โหหล้านบาทรับทรัพย์ยาวๆอีกแล้วครับฟุตบอลไทยเราโดยการชนะฟิลิปปินส์ครั้งนี้ครับเราก็ผ่านเข้ารอบชิงแล้วก็สิ่งที่ต้องทึ่งกับกระแสฟีเวอร์บอลไทยเนี่ยคือแฟนบอลสงขามาเข้าชมเนี่ยหนึ่งคนนะครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจนายกสมาคมมาดาแป้งมากๆก็เลยต้องให้ไปเลย1ล้านบาทกับฟุตบอลไทย มาดํมแป้งก็บอกนะว่าต้องขอบคุณผู้เล่นทุกคนนะที่ช่วยกันอย่างเต็มที่เป็นอีกหนึ่งเกมที่มันไม่ง่ายเลยครับเพราะด้วยเรื่องของสภาพอากาศและก็เรื่องของสภาพสนามเนี่ยทำให้เราเล่นในสไตล์ที่ถนัดไม่ได้เราก็ยังแก้เกมและเอาชนะมาได้โดยมาดําแป้ง,งเองก็ เห็นในความมุ่งมั่นครับแจกโบนัสะเลย1ล้านบาทเพราะว่าได้พูดกับทุกคนไว้แล้วก่อนเกมระหว่างที่นั่งรถบัสมาที่สนามบอลไทยเราก็รับไปอีก1ล้านนะถ้าเกิดได้แชมป์เนี่ยไม่อยากจะคิดครับว่าอาจิตจากขนาดไหนนี่เป็นแค่เริ่มต้นครับยังเหลืออีกหนึ่งแมตที่ต้องทํางานนี้สำเร็จโดยหลังจบเกมครับกุนซื้อของฟิลิปปินเองก่อมงัดปัญหาใหญ่นะว่าเหตุผลที่แพ้เราเนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่ดังที่ช่วงย0สนาทีแรกเขาเล่นดีเหลือเกินครับทั้งฝั่งของอันสเบิร์ต เปยยัตเนี่ยคุณซื้อของฟิลิปปินส์ครับออกมาเปิดใจว่าฟุตบอลของฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้เตรียมทีมเพื่อมาเจอกับสภาพอากาศลักษณะนี้ก็คือฝนตกหนักนะครับสนามเนี่ยแตกต่างจากที่ฝึกซ้อมมามากๆและตัวเขาเองครับก็พอใจกับ20นาทีแรกของทีมที่สู้กับทีมชาติไทยได้เพราะว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมีโอกาสทําประตูแต่ว่าพอฝนตกลงมานะครับประมาณ5นาทีเนี่ยหลังจากนั้น ก็เสียการครองบอลน,นันทีครับแต่ว่าก่อนฝนตกลงมาประมาณ5นาทีครับโค้ชฟิลิปินเอก็บอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยเสียการครองบอลและก็หลังจากฝนตกทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลยแบบหน้ามือกับหลังมือนะครับฟิลิปินก็เปลี่ยนไปจริงๆครับหลังจากฝนตกเนี่ยโอ้โหรูปเกมฟิลิปินเหมือนเล่นไม่ออกนะครับกลายเป็นไทยเราทีหมบุกกระนำซึ่งทางอันเบิดกาเปยัตเนี่ยก่อ,อกมาโทษสภาพอากาศแต่ว่าอีกคนนึงครับกุนซือสมองเพชรอย่างมาซาดาอิชิครับก็แหกกฎธรรมชาติไปเลยครับฟิลิปินเนี่ย โทษฟ้าฝนใช่ไหมครับแต่ว่าโคชอิชิเนี่ยไม่โทษอะไรเลยครับพร้อมกับเปิดใจในเกมนี้นะคบเขาบอกว่าอันดับแรกเนี่ยด้วยสภาพอากาศที่เป็นแบบนี้คือฝนตกหนักแต่ก็ประทับใจแฟนบอลนะครับที่อยู่เชียร์กันเต็มสนามเลยแน่นอนว่ารายการนี้ต้องชนะ2เกมติดต่อกันถึงจะได้แชมป์นะครับถึงแม้ว่าเกมกับฟิลปินเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับเราก็มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับแต่ว่าเราก็ทําได้ดีกับสภาพสนามขนาดนี้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ เก็บผลงานในขันที่เราต้องการมาได้แล้วคดอิชีครับก็บอกถึงวงในเขาบอกว่าในช่วงพักครึ่งเนี่ยได้คุยกันท่ฟุตบอลถึงสภาพสนามว่าเราต้องเล่นอย่างไรเราต้องเปลี่ยนตัวแบบไหนลงไปแล้วก็เล่นแบบไหนจะกดดันคู่แข่งได้คือเป็นการแก้เกมจริงๆนะครับผมก็มองได้แหละว่าอิชีเนี่ยเพราะว่าในช่วงที่ฝนไม่ตกเราเล่นบนกับผืนครับคือมาเล่นได้ครับจ่ายบอลตามช่องแล้วก็ออกไปริมเส้นแต่ว่าพอฝนตกเนี่ยเราจะเล่นแบบ โจมตีริมเส้นซะส่วนใหญ่นะครับคือเปิดเกมลุกริมเส้นซ้ายขวาอย่างเดียวเลยตรงกลางเราจะไม่เน้นเท่าไหร่แล้วโคดิชิเนี่ยก็ได้สเกลซีเรียมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยได้ดูทั้งในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ต้นครึ่งหลังซึ่งซีเรียเนี่ยอิจิมองว่าพวกเขายืนตำแหน่งเกมลุกได้ดีแล้วอีกอย่างก็คือผู้เล่นที่เราต้องใช้ในเกมที่เจอกับซีเรียเนี่ยก็เป็นวิลเลไวเดเชอร์ครับในแมตช์เจอฟิลิปปินส์ก็เหมือนมีอาการบาดเจ็บแต่อิชิก็มาบอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรยังลงเล่นได้กับแมตช์ที่น,นทางชิ ครับทีท่าดีใจเนี่ยนอนกลางสนามซะเลยหลังจากที่ยิงขึ้นนํา1ึ่งชนะทิพย์เองครับเกมนี้ก็ถือว่ามีฟอร์มที่โดดเด่นนะประคับประคองน้องๆได้เลยครับเป็นตัวหลักยืนตัวหลักได้สบายๆย,ยิ่งเจอกับฟิลิปปินเนี่ยความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยว่าเอาตัวเรดได้แทบจะทุกจังหวะรวมถึงความแข็งแกร่งของเจ้าตัวด้วยซึ่งก็ได้ออกมาพูดถึงหลังเกมนี้เหมือนกันนะครับ,รบเขาบอกว่านัดชิงเนี่ยมันมีความหมายสําหรับคนใดทุกคนนะครับรวมถึงผู้เล่นบางคนก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้มาติดทีมชาติแต่ว่านัดแรกมมมมันจะีควาาหยยเล ครับเนนิสสองเราไม่สามารถชนะได้ก็อยากให้แฟนๆสงขาแฟนๆชาวไทยเนี่ยมาเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมและก็จะพยายามเอาชนะซีเรียคว้าแชมป์งิงครับครั้งนี้มาให้ได้ในรอบเจปี นะครับเปีที่เรายังไม่สามารถคว้าแชมป์คิงคัพมาได้คือชนะทิพย์ก็หวังเลยครับคือ7ปีนะครั้งล่าสุดที่เราได้แชมป์ก็เป็นปี60นู่นเลยครับย้อนไปยาวเลยในปีนั้นเราชิงกับเบลารุสแล้วก็ชนะจุดโทษไป5ต่อ4เป็นกาวินที่เซฟจุดโทษประมาณ2-3ลูกนี่แหละถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะถ้าเกิดใครจําได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับซึ่งการที่เราชนะในเกมนี้ครับก็ส่งผลให้อันดับโลกของเราเยขยับขึ้นในทันทีครับบวกเพิ่ม3.40คะแนนจาก1220 สามคะแนนเนี่ยเพิ่มเป็น1,226 4 6คะแนนทำให้อันดับโลกอย่างไม่เป็นทางการนะครับจาะขยับจากอันดับ100ขึ้นมาอยู่อันดับที่98ของโลกส่วนอันดับอย่างเป็นทางการเนี่ยจะประกาศ ในวันที่24ตุลาคมนี้และถ้าเกิดเราชนะซีเรียได้ในนัดชิงโอ้โหเราจะอันดับพุ่งขนาดไหนครับซีเรียเนี่ย92ของโลกเราตอนนี้ไม่เป็นอาการก็คือ98ของโลกสู้กันมันเลยครับแบบนี้โดยจะแข่งขันกันในวันที่14ตุลาคมพัก2วันก็จะมาบู๊กันใหม่โดยล่าสุดโคชีเองก็พานักกีฬาฟื้นฟูร่างกายครับลงสาวย้ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อซึ่งสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับก็คือการตัดเกรดผู้เล่นแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยโดดเด่นกันทุกคนสำหรับ เกมนี้ครับถ้าเกมไหนเราชนะเราจะเห็นวิธีการเล่นรูปแบบใหม่ในทันทีแต่ว่าเกมไหนที่เราแพ้เนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องเล่นเกมรับแต่เมื่อเราเล่นเกมรุกเราชนะได้เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่มากมายเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่การจัดตัวการจัดตัวครับไม่น่าเชื่อนะเหล่ากูรูหลายๆคนเนี่ยหักปากกาเซียนหมดเลยครับโคนิจิเลือกที่จะส่งผู้เล่นหน้าใหม่ลงสนามนะครับพักสมบันิัเหมือนตาพักสมบอยใจใจเด็ดรวมถึงพักสสลักไหประโคนซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกตามากๆครับเพราะว่าปกติแล้วก็มักจะให้คู่นี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอยู่เสมอแล้วนอกจากนี้ครับก็ให้โอกาสไอพิซีโซดาข้ากน่าคำยกลงประเดิมสนาม เป็นตัวจริงในเกมแรกถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยนะครับโดยแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าสอบผ่านนะอภิสิ์เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับเล่นหน้าพอใจเลยแต่ว่ายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ส่วนค้าคณะนะคนนี้ก็ถือว่าช่วยซับพอร์ตวีเทปได้ดีเลยครับก็เล่นด้วยกันอยู่แล้วในสโมสรเมืองทองก็ถือว่าเข้าเข้าใจกันเป็นอย่างดีแต่ก็ต้องปรับตัวกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า การที่ทั้งคณะกับอภิสิทธิ์ลงมาเนี่ยเกมรุกของเราไม่อหวาเท่าไหร่แต่เกมรับทำไม่ดีส่วนอีกคนนึงครับแพทชั่นเต็มร้อเซก็คือโจนาธานเข็มดีครับเล่นแบบนี้เอาตัวจริงไปเลยยาวๆครับแม้ว่าโจนาธานเองจะพลาดไปเสียจังหวะ ลูกตีเสมอหนึ่งประตูตัวหนึ่งให้กับฟิลิปปินส์แต่จะโทษโจนาธานหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ครับเพราะสนามเนี่ยมันรับยากจริงๆครับบอลตกผืนไม่รู้ว่าจะเด้งไปไหนซึ่งทาหารมามองภาพรวมผมว่าโจนาธานเข็มดีครับทำได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นจังหวะอ่านเกมหรือเข้าสากัดเนี่ยแม่นยำแล้วก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูสองหนึ่งครับเพราะเป็นผู้สวิตบอลจากแดนหลังไปริมเส้นฝั่งขวาให้กับเจริญศักดิ์วงกรแอซเซนให้กับสุบรรณมงเข้าไปจดจ่อการเล่นทีมีแพชชั่นสูงแล้วก็การเข้าบบบออลแแมม่่นนนนยยยยาาี้เเเตัวจริงงไไปๆหนะ็ กองหลังที่ดีกว่าชนนทานในทีมชาติไทยตอนนี้ผมยังมองไม่เห็นจริงๆนะครับก็คู่กับไอเดนดอเลาะแล้วยิ่งแข็งแกร่งเข้าไปใหญ่ถือว่าเป็นพรีเมาตรฐานสูงมากนะครับและอีกคนหนึ่งก็เป็นเจรญศัก์วงกอนนี่นะครับขึ้นสุดลงสุดเล่นร่วมกับโชนนทานได้ดีมากๆครับจังหวะเปิดจังหวะไปกับบอลริมเส้นต้องยกให้เขาจริงๆครับเจรญศัก์วงกอนถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อทําประตูครับโอกาสยิงมีนะจังหวะที่เขาหลุดไปเนี่ยผมคิดว่าไม่พลาดถ้าเป็นไทยลีกไม่พลาดแน่นอนสำหรับเจรญศักครับแต่นี่เป็นทีมชาติความันก็ ต้องเด็ดขาดกว่าสโมอสรอ,อยู่แล้วอีกคนนึงครับ พี่ใหญ่ชนาทิพสงกระสินครับคนนี้รู้มือกันเป็นอย่างดีกับทีมชาติไทยเรียกว่าไอชีเนี่ยให้สระเต็มที่กับชนาทิพนะครับจะเป็นตัวที่คอยเปลี่ยนสวิตบอลจองังหวะไหนโซนไหนที่มันไปไม่ได้มันตันหมดแล้วเนี่ยชนาทิพเองก็จะเป็นคนสวิตบอลแล้วก็พาบอลไปครา้งหน้าอยู่ตลอดวิธีการเล่นแบบนี้ครับผมว่ามันเหมาะกับชนาทิพมากๆที่เล่นคนเดียวเหมือนกับตอนนี้เล่นอยู่กับซับโปรโครครับชนาทิพเล่นตำแหน่งนี้แล้วคนมิชาเนี่ยแล้วซับโปรโรดึงศักยภาพออกมาได้เต็มที่มากๆเล่นแบบบิสระครับจะจ่ายยังไงก็จ่าย จะไปไหนก็ไปสร้างสารรค์เกมลุกสร้างสารรค์จังหวะได้ดีสุดๆสําหรับชนาทิพนะครับอีกคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นปรเมตอาจวิไลครับศูนย์หน้าจากเมืองทองยู่นเตตตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเล่นหน้าคู่กับสุประชัยได้เลยเพราะว่าเป็นกองหน้าที่ความสามารถเฉพาะตัวสูงครับไปกับบอลได้ดีแล้วก็เก็บบอลไว้กับตัวได้ดีมากไม่ว่าจะลงสนามตอนไหนก็มักจะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในการเก็บบอลน,นะครับและครื่งหลังกุญซื้อสมองเพชรของเราอย่างโคจิชิครับ,รบก็แสดงให้เห็นว่าเป็นกุซื้อที่มีแทคิกกหลกหลลาาย แหกกฏธรรมชาติเหนือธรรมชาติเลยเขาว่าได้นะครับครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบเลยครับส่งสุบรรณลงมาส่งสุประชัยลงมามาทําให้เกมรุกของเราล้วนๆเลยคือ4 5หคนกลับตำแหน่งกองหน้าเหลือไว้แค่วรเทพป,ป้อมพันครับเป็นมิดฟิลด์โวโฮบอลเพียงคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้ปอลเมตเล่นเกมรุกเต็มเหนียพร้อมกับชนาทิพย์จเริญศักดิ์สุบรรณสุประชัยเราต้องการประตูจริงๆนะครับพอเล่นแบบนี้ปับ๊บจุดเปลี่ยนเกิดทันทีเกมรุกของเราดูดุดันขึ้นมานะครับไปกับบอลได้มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งการเล่นลักษณะนี้เราจะไม่ค่อยเห็นมากเท่าไหร่กับโซนเอเชียนะครับอาเซียนเนี่ยเราเล่นได้เพราะมันเท่ากับว่ามีกองกลางเพียง1คนเท่านั้นนี่อาจจะเป็นแท็กติกใหม่ก็ได้ที่เราจะใช้ในปีนี้หรือว่าจะใช้เล่นกับซีเรียรคือเล่นเกมรุกแบบเต็มสูบครับศักยภาพของเล่นเกมรุกของเราก็มีดีกันทุกคนเอาตัวรอดได้ยิงประตูได้การเจอกับซีเรียเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นแมตช์ที่น่าดูมากๆถ้าเกิดชนะได้อันดับโลกพุ่งขึ้นอีกแน่นอนก็รอตามเชียร์กันสําหรับการแข่งขันคิงครับรอบชิง ชาเลือดที่ไทยเราจะพบกับซีเรียในวันจันทร์ที่14ตุลาคมครับเวลา19นาฬิกา30นาทีแฟนๆก็รอชมกันได้นะครับและในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b สไครป์เป็นกำลังใจกับผมด้วยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเด็ดในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย